ดอกไม้ดอกนั้นสวยจริงๆใช่จริงด้วยโหดอกนี้ก็สวยอพวกเราดูสิดอกไม้นานาพันธุ์พวกนี้ช่างสวยงามอะไรเช่นนี้พวกเรามาช่วยกัน แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านกำลังจะออกจากนิโรธสมาบัติอย่างเงื้อมเขานันธมามกันเถอะโทนึกว่าเสียงอะไรตกใจหมดเลย ที่แท้ก็เป็นเพียงตินรชาชสีราชสีตระกูลนี้นะ่ะไม่ทำร้ายพวกเราหรอกเพราะเป็นราชสีจีใดใจดี <c oughs> ว้าวไปทางนั้นดีกว่าราชสีตระกูลนี้ดูจริง <c oughs> ไปใกล้เลยไปกันเถอะพวกเราไปกันเถอะแม้ ได้นึกว่าเป็นท่านพญานาคาที่แท้ก็เป็นนาคราชสีนี่เองอท่านพญานาคนั่นเองทำเอาตกใจหมดท่านพญานาคเจ้าคะพวกเรากำลังจะไปกราบพระประเจกกับพุทธเจ้าที่ท่านกำลังจะออกจากนิโรธสมาบัติท่านจะไปด้วยกันกับพวกเราไหมเจ้าคะ ไปสิเราก็อยากได้บุญเหมือนกันนะและจะนำอาหารทิพย์ไปถวายท่านด้วยเฮ้ยพญาคุดมาข่าไปก่อนละช้าก่อนอย่าเพิ่งไปไหนวันนี้วันดีเราจะรักษาศีลไม่ทำร้ายผู้ใดเราได้ยินพวกเจ้าสนทนาแต่ไกลจึงอยากจะเอาบุญเหมือนกันเราจะไปกราบพระปฏิเจ้ากับพวกเจ้าด้วย ขอน้อมถวายโภชนาหารแด่พระคุณเจ้าครับผมขอถวายพระตาหารด้วยครับขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้ดีแล้วจงสำเร็จด้วยเถิดสา